สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะต่อเนื่องจากไพ่ spiritual ทุกๆเดือนทุกๆต้นเดือนนะคะแม่หมอจะมาเปิดไพ่ spiritual ไพ่จิตวิญญาณและก็ไพ่พี่ขลังว่าอยากจะเตือนอยากจะบอกอะไรเราอยากจะฟาดอะไรเรานะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆในแอปเขียวหรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามาเช็คกันดีกว่านะคะว่าไพ่พี่ขลังเนี่ยอยากจะเตือนอะไรเราหรือว่าอยากจะบอกอะไรเรานะคะ ขอกรีดไพ่สักครู่ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆนะนึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ว้าวไพ่กระเด็น เดี๋ยวขอเริ่มสับสักครู่นะคะ ไพ่พี่ขลังคะไพ่พี่ขลังอยากจะเตือนอยากจะบอกอะไรเราบ้างคะ ในช่วงของเดือนนี้นะ ใบแรกค่ะ การร่วมมือค่ะ นะคะเลขที่เกี่ยวข้อง46นะคะ การร่วมมือค่ะ ของมีค่า24ค่ะ61ความสมดุลค่ะ อิสรภาพค่ะ โอ้โหไพ่กระเด็นออกมา ความตายค่ะ Death นะคะ แล้วก็ stop มี20 13และ73ค่ะขออีก2ใบค่ะ เสี่ยงทายค่ะเบอร์4ค่ะ เหนี่ยวรั้ง เอาล่ะความหมายออกมาแบบนี้นะคะคุณจะได้รับการร่วมมือคุณจะได้รับของมีค่าหรือสิ่งมีค่านะคะบางคนอาจจะได้แต่งงานหรือมั่นหมายนะคะคุณได้สร้างความสมดุลละคุณได้สร้างความสมดุลของตัวเองของชีวิตของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ต่างๆนะคะนะคุณจะได้รับอิสรภาพค่ะนะคะ แล้วบอกได้เลยว่า คุณกำลังก้าวข้ามผ่าน อะไรที่มันหยุดยั้งคุณอะไรที่มันแบบทำให้คุณไม่ไปต่อข้างหน้าทำให้คุณไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะ คุณได้ก้าวข้ามผ่านแล้วนะไพ่ The Death มันไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับความตายสักทีเดียวนะคะนะการตีความหมายคือมันเป็นการตีความหมายโดยรวมแล้วก็ ไพ่รอบๆตัวเขาอะมันหมายความว่าอะไร นะคะไพ่รอบๆตัวเขามันมีความหมายดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นการตีความหมายใครที่เห็นแบบอู้ไพ่ The Death ขึ้นมาหรือว่าไพ่ความตายขึ้นมาอย่าไปแบบตกใจนะคะ การที่คุณทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง การที่คุณทำอะไรที่มันแบบ เฮ้ยเสี่ยงดวงข้างหน้าแบบขาดความอะไรนะเขาเรียกว่า คิดโดยรอบคอบนะคะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย มันย่ำอยู่กับที่ก็ได้นะเพราะฉะนั้น อย่าพึ่งคิดว่าเฮ้ยแม่งไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ทำไปก่อนอะไรไปก่อน ก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ย แม่หมอขอแนะนำคือทำการบ้านให้ดีทำการบ้านให้เยอะไตร่ตรองให้ดีก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์หรือการทำธุรกิจเนี่ยค่ะนะช่วงนี้ทำอะไรก็ให้ระมัดระวังตัวก็แล้วกันนะคะนะอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบ ที่มันทำให้คุณแบบ ย่ำอยู่กับที่ ทำให้คุณแบบ ไม่โฟลว์สักทีเนี่ยนะคะมันกำลังจะเข้ามันกำลังจะหยุดเอาง่ายๆถ้ามองในเรื่องของ กรรมอย่างเงี้ยนะเจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปล่อยมือคุณนะ กำลังจะปล่อยมือคุณ นะคะแล้วคุณจะได้รับอิสระไพ่ใบสุดท้ายตาสว่างจริงด้วย นะคุณจะได้รับอิสรภาพได้รับ ความร่วมมือหลายๆฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคุณจะได้รับของมีค่าจริงๆหรือคุณจะตกไปเป็นของมีค่าของใครสักคนหนึ่งนะคะนะแล้วคุณจะสามารถสร้างสมดุลหยินหยางกับชีวิตของคุณได้ในเร็วๆนี้เอาละแม่หมอก็ขอน้อมรับคำทำนายนี้ไว้ด้วยนะคะหากชอบคำทำนายนี้นะคะน้อมรับกลับไปเลยนะคะฝากเม้นไว้ตรงนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ